สวัสดีครับพบกับเซลล์วีมิตซูนะครับ วี มี trick มาเสนอในการดูแลรถนะครับ เมื่อรถยางแบนนะครับ แล้วเราอยากรู้ว่าเราต้องเติมลมยางเท่าไหร่เนี่ย วีมีเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับ ของมิตซูบิชินะครับจะอยู่ฝั่งประตูด้านคนขับนะครับ เมื่อเราเปิดประตูมานะครับ เราก็จะมี สเกลบอกนะครับ เวลาเราดูนะครับเราดูตัว นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อหน้านะครับล้อหน้าเขาบอกว่า29 29นะครับ แล้วก็29 54ไอ้ตัวนี้คือแบบไม่บรรทุกนะครับถ้าเราบรรทุกเราก็เติมลมยางข้างหลังนะครับเป็น54นะครับ ถ้าเติมลมยางเยอะนะครับเช่นเติม54ล้อหลังแล้วเราไม่บรรทุกเวลาขับรถนะครับมันจะกระดอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเติมลมยางเนี่ยสำคัญนะครับเติมให้เหมาะ อีก item นะครับที่วีนะครับแนะนำควรมีติดรถก็คือเกจวัดลมยางนะครับ เกจวัดลมยางตัวนี้นะครับซื้อนะครับตามร้านทั่วไปหรือว่าในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ Shopee หรือ Lazada เนี่ยหลักไม่เกิน100นะครับ เวลาเราเติมเนี่ยมันจะมีเกจสเกลวัดนะครับที่วีบอก นะครับก็จะมีเลขนะครับเราก็ดูนะครับ29หรือ32นะวิธีใช้เกจวัดลมยางง่ายๆนะครับเทคนิคการจำตัวเลขก็คือว่า หน้านะครับ32หลัง30นะครับเวลาวัดเราก็วัดตรงนี้นะครับ เราก็เปิดจุกยางนะครับ เราก็กดเข้าไป นะครับเข็มก็จะเด้งมานะครับนี่นะครับ ก็คือเด้งมาที่29นะครับอันนี้เป็นกระบะ นะครับ ก็ นี่คือ ทริคเล็กๆนะครับสำหรับคนใช้งานรถนะครับอยากให้รถอยู่กับเรานานๆหมั่นวัดลมยางบ่อยๆนะครับ วีฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ